สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่ในช่อง MR.KORNTV อีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox ด่าน Squid Game ไอตัวเกมเนี้ยทำมาจากหนัง ไม่ใช่หนังเป็นซีรีส์ใน Netflix ซึ่งดังมากๆในตอนนี้ เหมือนแบบเราต้องเอาตัวรอดอะให้ถึงคนสุดท้ายให้ได้ในแต่ละเกม เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะตัดจำนวนคนจำนวนคนตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนให้เหลือหนึ่งคนสุดท้าย ถึงจะเป็นผู้ชนะและได้เงินรางวัลไปเยอะมากถ้าในตัวซีรีส์นะ ส่วนในตัวเกมอันนี้จะเป็นยังไงเราก็จะไปดูกันเลยดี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 ยังไงผมก็ต้องรอดด่านแรก red light green light เนี่ยเนี่ยเนี่ยด่านเนี่ยยังไงผมก็ต้องรอดเอาใจช่วยผมด้วยนะ ง่ายผมบอกเลยทุกคนด่านเนี้ย very easy มากๆน้องสาวเอาใจช่วยพี่ด้วยนะจ๊ะน้องม่วงไปโคดีมีดาหมอกเจ็บหยุดตายตายหนึ่งแล้วนะตายหนึ่งนะได้ยินเสียงไหมทุกคนเมื่อกี้โอ้ยสองศพโอทีเตอร์วัดไปดับโอทีเตอร์วัดไปดับเสียวเสียวเสียวปุ๊บโอทีวิตามับเสดับตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งก็ว่าโคทีวิตามับเสดับปุ๊บผมรอดอะผมมั่นใจปุ๊บตายอีกตายอีกหนึ่งทีวีตามอบเซดับปุ๊บต้องไปถึงด่านสองให้ได้หยุดแอะแอะแอะเตรียมจะผลักแล้วผู้หญิงคนนี้รอดครับผมรอดแล้วไอ้ผู้หญิงคนนี้มันผลักผมมาทุกคนเมื่อกี้มันจะผลักผมเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะผลักผมมันจะผลักผมทุกคนผู้หญิงคนเนี้ยอือเออโดนซะบ้าง <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันในด่านสองเลยทุกคน เอาละ ก็มาถึงด่านสองแล้ว เป็นด่านแกะน้ำตาลนั่นเอง มีให้เลือกสี่อันระหว่างวงกลม สามเหลี่ยม ดาว แล้วก็รูปร่ม ไม่รู้ผมจะได้อันไหน มัน มันต้องสุ่มอ่ะ มันจะสุ่มให้ อุ้ยผมได้วงกลม very easy เลยทุกคน อ้าว อ้าว ทำไมอ่ะ อ้าว ทำไมผมตายอ่ะทุกคน อ้าว อ้าว ดูที่สถิติชนะผมห้าแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมรอบนี้ตายอ่ะ เกมบั๊กหรือเปล่า หรือผมโง่เอง <laughs> ไม่ คือมันให้อยู่ในเส้นนะปกติอ่ะ อ้าว ผมก็อยู่ในเส้นนะ อยู่ดีก็ล้าวแตกตาย โอเค งั้นผมเบรกไว้แค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาต่อ อี พี สอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สี่เลยทุกคน อ้าว